แม่แค่ยิงพี่ปลื้มคนเดียวนะครับโอ้ แป๊บเดียวแม่เป็นเป้าใหญ่ด้วยนะ โอ้โอ้ชาร์จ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 โอ้โหเกิดการปะทะกันขึ้นอ้าวทาดินสอพองครับ สงกรานต์ครับสงกรานต์ สวัสดีครับวันนี้วันอะไร กิจกรรมพิเศษวันนี้เราจะเล่นสงกรานต์โดยการ วี เอส ระหว่างพี่ปลื้มและ วี เอส แม่นะครับโดยกติกาวันนี้พี่ปลื้มอ่ะจะมีบอดี้การ์ดส่วนตัวทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่คนโอ้ พี่ปลื้มต้องพาบอดี้การ์ดลุมแม่นะครับลุมยังไงก็คือพี่ปลื้มอ่ะจะได้ปืนน้ำสีแดงในการยิงให้แม่เสื้อเลอะที่สุดเลยส่วนแม่จะได้ปืนน้ำสีเขียวยิงเสื้อพี่ปลื้มใครเสื้อเลอะมากกว่ากันคนนั้นจะเป็นผู้แพ้ ส่วนผู้แพ้จะมีบทลงโทษก็คือ โดนทาหน้าด้วยดินสอพองทั้งหน้าเลยนะ ถ้าเด็กๆแพ้จะโดนทุก
โดนทุกคนเลย
โดนทุกคนเลยใช่เลยอ้าวพร้อมแล้วมารับอาวุธปืนกันได้เลยอ้าวทุกคนไปประจำจุดก่อนอ่า อ้าวแม่โดนยิงน้องโชคยิงก่อนแล้ว <laughs> มีน้ำแค่หนึ่งกระบอกนะ น้ำหมดไม่มีสิทธิ์เติมแล้วนะไปไปให้เวลาประจำจุดคนละสามสิบวิก่อนไปเร็วไปเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอฟังนะ อ่าไปไปบอดี้การ์ดตามพี่ปลื้มไปเลยน้องโชค น้องโชคไปเร็วตาม น้องโปรดไปนู่นเลยแม่พร้อมยัง พี่ปลื้มพร้อมยัง พร้อมแล้วเริ่มเลยเลยไปเลยไปเลยไปเลย แม่อยู่นู่นครับแม่อยู่ตรงนู้นนะ เอาไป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  แม่แค่ยิงพี่ปลื้มคนเดียวนะครับโอ้ แป๊บเดียวแม่เป็นเป้าใหญ่ด้วยนะ <laughs> แม่เป็นเป้าใหญ่นะครับดูครับโอ้ แม่เละแล้วแม่แล้วแม่ยิงพี่ปลื้มคนเดียวโอ้ ดูครับเด็กห้าคน ผู้ใหญ่คนเดียวเราจะสู้ได้ไหมเออเออเออ โอ้ยพี่ปลื้มทำไมเขียวเยอะจังเลยอ่ะแม่กระแดงเยอะแล้วนะบอดี้การ์ดช่วยทำงานหน่อยโอ้ โอ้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  เร็วคอยป้องกันพี่ปลื้มหน่อยทุกคนเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วพี่ปลื้มมีแผนอะไรไหม
มีมีมีค่ะมีแผน
มีแผนอะไรที่จะชนะแล้วพี่ปลื้มดูดิ
ก็คือ
พี่ปลื้มจะหมดทั้งตัวแล้วนะ
ไม่มีวันชนะได้หรอกหนูจะซ่อนอยู่แบบนี้ค่ะ
อ๋อหนูจะซ่อนอย่างนี้ใช่ไหม อย่ายิงกันเองนี่อย่ายิงกันเอง เด็กๆเขาจะจ้างป้อมตรงนี้บุกเลยบุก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 ปืนเรายิงไกลอยู่แล้วปืนเรายิงไกลอยู่แล้วบุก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  <laughs> เอ เอาเอาแม่บุกบุกบุกพี่ปื้มเผลอแล้ว โอ้ดูแม่ดูแม่นี่แดงเถือกไปแล้วเด็กๆออกมาเร็วเร็วเร็วเราไม่แคมปิ้งแล้วเราลุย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 โอ้โห เหมือนพี่ปื้มจะถูกยิงกันเองด้วยนะหลังมีสีแดงด้วย ใครน้ำหมดแล้วบอกนะ
น้ำหมดแล้ว
อ่าน้ำหมดแล้วออกจากการแข่งขันได้เลย โอ้พี่ปื้มพี่ปื้มเลยโอ้ สู้หน่อยดิสู้หน่อยสู้หน่อยสู้หน่อย
อย่ายิงเข้าตาลูกอย่ายิงเข้า
สู้หน่อยสู้หน่อยโอ้ เราให้ยิงที่เสื้อไม่ได้ยิงที่หน้า โอ้พี่ปื้มเขียวทั้งตัวแล้วโอ้โห แม่จะชนะหรือพี่ปื้มจะชนะนะพี่ปื้มมัวจะปั๊มอยู่เอาเอาเอา โอ้ อย่ายิงพี่หอมในพวกเดียวกัน น้องโชคน้ำหมดยังยิงป้าเร็วยิงป้าเร็วลุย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 โอ้ แม่หน้าแดงหมดแล้ว น้ำหมดแล้วพี่หอมอ้าวออกจาก
ไป
ออกจากสนามด้วย
น้ำหมดหมดแล้วน้ำหมดแล้ว
เอาแม่ตาเราแล้วพี่ปื้มน้ำหมดลุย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  ลุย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  เอาเด็กๆบอกว่าไม่สะใจเหรออยากเติมน้ำอีกใช่ไหม อ่าเติมน้ำก่อนเติมน้ำก่อนเด็กๆบอกอยากเติมน้ำยกที่สองไฟ สู้กันเลยโอ้ เร็วบอดี้การ์ดบอดี้การ์ดพี่หอมการดาอุ้ยลุยแล้วรอบนี้เด็กๆทำงานเป็นทีมมาก <laughs> เออเออ โอ้โหตอนนี้ตอนนี้แม่แดงกว่าเดิมเยอะมากพี่ปื้มก็เขียวทั้งตัวแล้วอันดาลุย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 อันดาลุย เฮ้ยอย่ายิงกันเองอย่ายิงกันเองโอ้โหแม่แดงทั้งตัวแล้วนะครับ โอ้ พี่ปื้มโอ้ พี่ปื้มเขียวทั้งตัวแล้วน้องโชคลุยน้องโชคลุยลุยลุย พี่ปื้มเอาแม่เข้าใจนะ พี่ปื้มเปียกทั้งตัวแล้วพี่ปื้มเขียวมากแม่กระแดงมากแม่เป็นเป้าใหญ่ที่สุดเลยนะครับเอาโชคลุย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 ตอนนี้เหลือสี่แล้ว สี่ลุมหนึ่งแล้วเหลือสี่ลุมหนึ่งแล้วน้องโปรดออกจากการแข่งขันไปแล้วพี่ปื้มพี่ปื้มเราเอาไงแผนเรา
เราอะ
ซุ่มข้างหลังเหรอ
เราอะจะให้พี่หอมอะไปตรงนู้น
พี่อ๋อมอ้อมหลัง
พี่หอมก็วิ่งมา
พี่อ๋อมไปทางนู้นพี่ปื้มไปทางนี้
แล้วพี่หอม แล้วแล้วก็แล้วก็จะไปข้างๆแม่แล้วก็ยิง
น้องโชคไปกับพี่หอมพี่ปื้มไปเร็วไปแยกกันไปเร็วพี่หอมไปทางนู้นเร็วลุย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  โอ้โอ้ชาร์จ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 โอ้โหเกิดการปะทะกันขึ้นโอ้โดนโดนพี่หอมยิงอยู่ข้างหลังโดนพี่หอม โดนโดนยังเอาเอาเอาโอ้โดนพี่ปื้มโดนหนักๆเลยพี่ปื้มโดนเต็มๆโอ้โหปืนไรเฟิลแม่แรงมาก
นี่ดูไกลมาก
แดงก็กว่า เยอะเลย
แดงขึ้นก่อน
โน่นโน่นพี่ปลื้มอยู่โน่นโอ้โหแม่ปืนแม่มีสโคปนะพี่ปลื้มบอกขอพี่เปียก
ปืนพี่ปื้มหมดแล้วพ่อหมดน้ำ
อ่าปืนพี่ปลื้มหมดน้ำเอ้ยยังไม่หมดนะ
เอาเหรอ
หมดย่างหมดย่างน้ำหมดย่าง
หมดแม่หมดแล้ว
ของแม่หมดแล้วแม่ยอมแพ้แล้วอ่ะพี่ปลื้มหมดย่าง อ่ะพี่ปลื้มไปทำอะไรมา
ซุ่มอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ล้มเหรอ
นอนซุป
<laughs> อ่าตอนนี้น้ำก็หมดทั้งสองคนแล้วนะพี่ พี่หอม มาช่วยตัดสินหน่อยเร็วว่าป้ารถหรือว่า พี่ปลื้มใครเสื้อเลอะกว่ากันอ่ามาดูเร็ว
โหลดค่ะ
ไม่ใช่ป้าเสื้อตัวใหญ่หรือเปล่า
ป้าโดนตั้งห้าคนแน่
โอ้นี่แม่โดนห้าคนลุมนะพี่ปลื้มล่ะโดนแม่ยิงคนเดียวก็เขียวไปทั้งตัวนะ
ดูดูดูหน้าพี่ปื้มดิ
หน้าพี่ปลื้มยังเขียวไปด้วยเลยอ่ะโดนเพื่อนพวกเดียวกันยิงด้วยนะพี่ปลื้มดูดิมีสีแดงอยู่ข้างหลังพี่ปลื้มด้วย
ตื่นตุ้ม
<laughs> นี่ไงพี่หอมไงยิงกันเองนี่นา อ้าวตัดสินว่าวันนี้พ่อตัดสินให้เป็นกันว่าเสมอละกันเอ้างั้นไม่มีผู้แพ้ผู้ชนะงั้นเรามาเล่นดินสอพองกันดีกว่าเร็วอยู่ไหนอยู่ไหนนะเนี่ยอ้าวทาดินสอพองครับ
โอ้โห นี่
สงกรานต์ครับสงกรานต์
ดูดูดู
ไม่ไม่ไม่เทใส่กันนะ
สงกรานต์สงกรานต์โอ้ป่าแป้งพี่หอมด้วย <laughs> อ่ะป่าป่าน้องโชคด้วยป่าน้องโชคด้ว
เอาป่าน้องโชคมาน้องโชคมา
ย มาป่าน้องโชคหน่อยชีเออน้องโชคหน้าขาวเลย
โอ้ โหมือแดงด้วย
เออป่าน้องโชคหน่อยครับโอ้ เดี๋ยวเบิ้มขอดูหน้าหน่อยครับ
ขอหน่อยขอหน่อย
อ่าวันนี้ ใครครับ โอ้ พ่อโดนปะแป้งซะแล้วนะครับโอ้พี่ปื้มยังทาแม่อยู่อีกเลยแม่หน้าขาวแล้วนะครับ โอเค
สนุกมากๆเลยเพื่อนๆอย่าลืมไปเล่นสงกรานต์กันนะคะ
โอเค บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบาย